ต้องขอโทษนะครับว่าข้อมูลต่อจากนี้ จะเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นมะพร้าวห้าวมาขายสวนแต่เป็นข้อมูลที่คิดว่าสังคมไทยอาจจะยังไม่รับรู้เท่าไหร่นักนะครับเรื่องจำนวนนะครับของความสูญเสียที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซานะครับไม่ใช่เพียงแค่ ผู้บริสุทธิ์พลเมืองหรือแม้กระทั่งผู้ที่สู้รบกันเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุด นักข่าวนะซึ่งเป็นผู้ประจักษ์พยานซึ่งเป็นผู้ที่ประกาศเอาความจริงข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานั้นๆบรรณาธิการบริหารของอัลจาซีราเรียกคุณชาริฟผู้ที่เสียชีวิตว่าเป็นกระบอกเสียง ของพื้นที่ตรงนั้นที่เหลืออยู่เพียงแค่คนเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือการพยายามปิดหูปิดตา ให้โลกไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้น ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นเป็นความรุนแรงอย่างถึงที่สุด เราไม่ควรจะนิ่งเฉยผมขออนุญาตสื่อสารไปยังประชาชนคนไทยนะครับที่ใช้ภาษาไทยหลายคนอาจจะไม่ได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนตรงนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวหรือช่างภาพคนที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนหูตาจมูกปากหรือเป็นส่วนประสาทต่างๆให้กับโลกให้กับสาธารณชนให้กับสังคมได้รับรู้นั้นถูกปิดลง ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะชนชาติเชื้อชาติหรือประเทศใดแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคน เกี่ยวข้องกับสังคมไทยด้วยซ้ำไป สังคมไทยเองนะครับ ถูกทำให้เพิกเฉยต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นผมจะขออนุญาตเปรียบเทียบกับเหตุการณ์แม้ว่าน้ำหนักของมันจะไม่เท่าเท่ากันนะครับแต่ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นและสังคมไทยก็เพิกเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้นย้อนไปประมาณสิบห้าปีที่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับอยากจะเรียนให้คนไทยได้รับรู้มีนักข่าวนะฮะเสียชีวิตอย่างน้อยสองคนคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่ตรงหน้าสตรีวิทย์ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันที่สิบเมษายนคุณฮิโรยุกิมุราโรโตะ ถูกยิงเสียชีวิตเป็นนักข่าวรอยเตอร์อีกคนหนึ่งเป็นช่างภาพชาวอิตาลีเสียชีวิตตอนช่วงสายของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งสองคนเสียชีวิตแต่ยังไม่สามารถหาใครมาลงโทษได้ทั้งสองคนเสียชีวิตอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งแต่สังคมไทยเพิกเฉย มีคำพิพากษาของศาลออกมาในการไต่สวนการตายแล้วว่าคุณ ฟาบิโอ โปเลนสกี้กระสุนที่สังหารปลิดชีพของเขามาจากฝั่งทหารแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความเพิกเฉยของสังคมไทยความเพิกเฉยนั้น ย้อนกลับมาเมื่อไม่กี่ปีนี้มีการชุมนุมใหญ่ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครเหมือนกันตำรวจใช้การสลายการชุมนุมด้วยการใช้กระสุนยางหรือแก๊สน้ำตาแต่กระสุนยางนั้นก็มีเป้าหมายไปที่นักข่าวนักข่าวของประชาไทย ที่เป็นผมเป็นบรรณาธิการด้วยก็ถูกยิงด้วยกระสุนยางโอเคแม้ว่าความรุนแรงจะเทียบเท่า ที่กาซาไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เป็นความรุนแรงเงียบที่สังคมไทยอนุญาตให้ใช้ความรุนแรงกับนักข่าวได้สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ผมต้องขออนุญาตส่งเสียงไปยังคนไทยแล้วกันนะครับว่าอย่าเพิกเฉยต่อความรุนแรงต่อนักข่าวมันคือการยอมให้ปิดหูปิดตาตัวเองอย่าเพิกเฉยแม้ว่าเขาสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้อยู่บนผืนแผ่นดินไทย สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักข่าวที่ พื้นที่การปะทะในฉนวนกาซานั้น ถือเป็นความรุนแรงต่อนักข่าวผมคิดว่าน่าจะเป็นสถิติโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะฮะที่เสียชีวิตไปเนี่ยถ้าย้อนกลับไปกว่าสองร้อยปีนะฮะไม่มีความรุนแรงใดที่กระทำต่อนักข่าวถึงขนาดนี้นะครับผมคิดว่าเราไม่ควรจะเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะต่อนักข่าวและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับไม่ใช่เฉพาะนักข่าวต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันไม่ควรจะมีความรุนแรงเมื่อกี้คุณรถบอกแล้วนะครับว่านี่มันคือความอับจนทางปัญญาของมนุษยชาติที่ไม่สามารถ หาวิธีการหาวิธีทางออกอื่นนอกจากความรุนแรงที่รบพุ่งใส่กันเราสามารถหาวิธีการทางออกอื่น ได้นะครับผมจึงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการส่งเสียงและขอขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับที่ให้พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณหวังว่าจะไม่มีรายที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสามอีกแล้วความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อนักข่าวนะครับผมคิดว่าพอกันทีเราไม่ควรยอมให้มีใครมาใช้ความรุนแรงเพื่อปิดมือปิดความจริงปิดหูปิดตานะครับต่อพลเมืองโลกนะครับขอบคุณครับ